ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ จึงได้ชวนมาวิ่งกันค่ะ นอกจากจะชวนวิ่งเพื่อตนเองนะคะ งานวิ่งในครั้งนี้ก็เป็นเพื่อเติมความฝันของผู้ป่วยมะเร็งในการใช้กัญชาเพื่อการวิจัยและรักษา โดยงานนี้ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมวิ่งกัญชา Run to Fight Cancer เติมฝันผู้ป่วยมะเร็งในการใช้กัญชาเพื่อการวิจัยและรักษาโครงการในครั้งนี้ค่ะ ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีความพร้อมของศูนย์วิจัยทั้งในด้านการปลูก ผลิต สกัด และนำไปใช้อย่างถูกต้องปลอดภัย โดยได้รับความร่วมมือระหว่างคณะต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคณะแพทยศาสตร์ คณะทรัพยากรธรรมชาติ คณะเภสัชศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะแพทย์แผนไทย และคณะอุตสาหกรรมการเกษตร ที่พร้อมระดมศักยภาพทางวิชาการ สนับสนุนในการสกัดกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ และเพื่อผู้ป่วย และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้ที่มีความสนใจในการวิ่งและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้ค่ะ ผ่านระบบออนไลน์ในการวิ่งแบบ Virtual Run โดยวิ่งสะสมระยะตามที่เลือกสมัครค่ะ โดยมีระยะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ระยะ ตั้งแต่ 0 กิโลเมตรค่ะ โดยสมัคร 500 บาทค่ะ ซึ่งผู้สมัครอาจจะอยากทำบุญแต่ว่าไม่สามารถวิ่งได้ เมื่อสมัครแล้วก็จะได้เสื้อ ส่วนระยะ 5 กิโลเมตรจนถึง 500 กิโลเมตรค่ะ ในราคา 450 บาทค่ะ ก็ได้ทั้งเสื้อและก็สามารถวิ่งได้ด้วยค่ะ ซึ่งโครงการนี้เปิดรับสมัครตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นวันแรกจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ที่จะถึงนี้นะคะ ทางนี้เงินทั้งหมดจะเข้าร่วมโครงการ หรือร่วมสมทบทุนบริจาคเพื่อโครงการวิจัยได้ที่ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 641-0-19577-7 ชื่อบัญชีกองทุนวิจัยและรักษาผู้ป่วยมะเร็งด้วยกัญชา มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สนใจสมัครหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook ของ Run to Fight Cancer 2019 ค่ะ มีเสียงให้สัมภาษณ์ค่ะของนายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธิวิบูลย์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
โครงการในวันนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัวการวิ่งการกุศลรูปแบบที่เราเรียกว่า virtual run นะครับก็คือวิ่งกับใครวิ่งที่ไหนวิ่งเมื่อไหร่ก็ได้นะครับโดยการทุกคนก็สมัครวิ่งแล้วก็ส่งระยะวิ่งไปทาง เว็บไซต์ที่เรากำหนดนะครับ แล้วถ้าวิ่งได้ตามระยะที่กำหนดเนี่ยก็จะได้เสื้อแล้วก็ได้เหรียญตามที่แต่ละระยะที่ตัวเองสมัครนะครับ แล้วก็รายได้ทั้งหมดเนี่ยครับเราจะไปสมทบทุนในกองทุนวิจัยและรักษาผู้ป่วยมะเร็งด้วยกัญชาครับ โดยในช่วงแรกเนี่ยนะครับ เราเห็นว่ากัญชาที่ เรานำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยมีราคาแพงนะครับ บางขวดที่ซื้อขายกันอย่างไม่ถูกกฎหมายเนี่ยขวดหนึ่ง40,000 บาท การที่เรา จะเอากัญชามาใช้ในปัจจุบันเนี่ยราคาจะแพงมาก เนื่องจากประเทศไทยเพิ่งจะคลายล็อก ยังไม่สามารถที่จะ ผลิตกัญชาเองได้ ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนช่วงนี้เพื่อให้ผู้ป่วยได้ใช้กัญชาก่อน เราก็เลยจะ นำเงินก้อนนี้ไปสนับสนุนการรักษาผู้ป่วยส่วนหนึ่ง ก็เลยจัดโครงการวิ่งการกุศลครั้งนี้ครับ รายได้ทั้งหมดจะไปช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับ ทั้งการวิจัยแล้วก็การรักษาผู้ป่วยด้วยกัญชาครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับที่ มีความสนใจสุขภาพแล้วก็รักสุขภาพโดยการออกกำลังกายโดยการวิ่งอยู่แล้วนะครับ โครงการนี้ก็จะมีประโยชน์อย่างมาก เพราะว่าเราได้วิ่งด้วยนะครับ ได้สะสมระยะแล้วก็ได้ของที่ระลึกตามความสามารถของเราด้วย แล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ ว่าเงินทั้งหมดเนี่ยครับจะเข้ามูลนิธิเพื่อจะไปงานวิจัย แล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเลยครับ ก็ถ้าท่านที่สนใจก็เชิญชวนมาวิ่งด้วยกันเลยนะครับ สมัครตามเว็บไซต์หรือตาม Facebook ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ
การวิ่งนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำได้ง่ายที่สุด ดังนั้นก็อยากให้ไปลองสมัครดูนะคะ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ ในการที่ทางคณะแพทย์นะคะ รวมทั้งนักวิชาการของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ จะได้ไปทำการวิจัยและก็นำกัญชาค่ะ ไปรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ